ถือว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่มาเล่นให้ละครให้กับไอ้ไทม์ฝั่งแกรมมี่เลย
ค่ะค่ะก็สัญญาหมดแล้วหมดมานานแล้วด้วยหมดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตอนนี้ก็คือแบบชิลมากก็คือจะเล่นอะไรก็ได้เล่นที่ไหนก็ได้ก็จริงๆโดยส่วนตัวก็ยังไม่ได้รับที่ไหนเลย
เออ เออแต่พอมาเล่นปุ๊บนี่มันดูแบบตรงข้ามกันเลยเนาะฝั่งข้ามค่าย
แต่ว่าก็ไม่ละค่ะเดี๋ยวนี้คิดว่าเขาก็โอเพนมากขึ้นเป็นอิสระมากขึ้น
อื
อืมแล้วสำหรับค่ายเก่าได้มีการแบบว่าไปพูดคุยหรือร่วมงานอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ม
ร่วมงานยังนะคะแต่ว่าพูดคุยมีค่ะแบบว่างๆก็บางทีก็เข้าไปแวะเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่บ้างอะไรเงี้ยคือเราแบบยังมี relationship ที่ดีต่อกันอยู่ไม่ได้แบบมีปัญหาใด
อืม
แล้วผู้ใหญ่มีแบบจะป้อนงานหรืออะไรยังไงให้บ้าง
ๆก็ยังไม่ได้มีนะคะตอนนี้ก็จะมีจากทางข้างนอกติดต่อมาค่อนข้างเยอะ
เหมือนช่วงเนี้ยวงของเราเหมือนแบบจะเบี่ยงมาทางค่ายนี้กันหมดเลยอย่างแบบกินซ่าก็อะไรอย่างเงี้ยมาโป
อืม
<laughs> คิดว่ามันบังเอิญมากกว่ามันบังเอิญมากกว่าเพราะว่าแบบจังหวะมันแบบเนาะไม่รู้ดิ
รโมทอะไรอย่างเงี้ย เออมันเป็นการชักชวนอะไรกันอย่างเงี้ยกับคนในวงไหมแบบพวกเกอร์ลี่เบอรี่อะไรอย่างเงี้ยเออแบบมาอยู่ต่างค่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบมาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่นะก็ไม่ได้มาเซ็นไม่ได้มาอยู่อะไรเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่า บังเอิญว่าแบบพอดีแบบ ดันแบบกิฟซ่าก็มาเล่นกับของ Exact ใช่ไหมคะแล้วก็กิฟก็มาเล่นกับของ Club Friday มันก็เลยดูเหมือนแบบข้ามมาเล่นของแกมมี่อะไรเงี้ยแต่จริงๆก็มันก็มีจริงๆมันก็มีหลายที่ที่ติดต่อมาแต่ว่าไม่รู้ดิพอดีแบบรู้สึกว่าอันนี้เหมาะก็เลยรับอันนี้ไม่ได้คิดเรื่องว่าข้าม
แล้วมีผู้ใหญ่แบบว่ามีทาบทามหรืออะไรยังไงไหมคะ
ก็ <coughs> จริงๆคือก็คุยกันเป็นแบบว่ามาทำงานให้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบเป็นโปรเจกต์ไปดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ากิฟก็ถ้าสบายใจทำไหนก็ทำอะไรเงี้ย
แสดงว่าตัวเรายังอยากอิสระอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตัวกิฟ ใช่เพราะว่ากิฟรู้สึกว่า กิฟเป็นคนแบบ <laughs> แบบเหมือนกับว่า ไม่แบบไม่ได้ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างจะทำบางอย่าง
อืม
แล้วก็แบบ ฝืนไม่ได้แบบจะเหมือนกับว่าอันเนี้ยใช่อันนี้ไม่ใช่ถ้าคืออะไรที่ไม่ใช่ถ้ากิฟเชื่อไปแล้วกิฟจะทำได้ไม่ดีแล้วกิฟก็จะแบบเลือกอันที่รู้สึกว่าทำแล้วจะน่าจะดีดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ารับเป็นอันไปก็ไม่จำเป็นต้องเซ็นดีกว่าเพราะว่ากิฟอาจจะไม่ได้รับละครแบบ
เออ
เยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมาเล่นกับทาง Club Friday เป็นยังไงบ้างคะการร่วมงาน
คือจริงๆแล้วคือ โอเคข้ามมาเล่นที่แกรมมี่ก็จริงแต่ว่าทีมอะ <laughs> คือเป็นทีมแบบพี่กู่อย่างเงี้ยคือเป็นแบบเป็นทีมที่แบบว่าคือเราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะทำ RS คือ MV Girly Berry เนี่ยก็คือพี่กู่ทำแบบเกิน10อันอะที่แบบเป็นพี่กู่ถ่ายเพราะฉะนั้นแล้วคุ้นเคยคือแบบกองเนี้ยคือคุ้นเคยอยู่แล้ว
อืมก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไร
อืม
ไม่ปรับเปลี่ยนอะไร
มาก
แล้วกับพี่เลยแล้วกับพี่ชอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลย ค่ะก็ <coughs> พี่ชอก็น่ารักเอ็นดูดูแลอะไรเงี้ยค่ะก็โอเคก็คือการทำงานก็ไม่มีปัญหาสบายใจ
มีท้าบทามเล่นเรื่องต่อไปไหมคะพี่ชอต
อ๋อยังนะคะ
แล้วงานอื่นๆ
เออ
หมายความ
ล่ะครับแบบ
เออมีไหมคะ
ว่าตอนนี้
<laughs> ตอน
ถ้าเกิดทั้งแกรมมี่และ RS ยื่นข้อเสนอกิฟก็ยังไม่ได้เซ็นที่ไหน
ไม่ได้เซ็นอะค่ะคิดว่าไม่ได้เซ็นแล้วแหละโตแล้วก็คิดว่าจะอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็รับเป็นบางอันจริงๆเอาที่สบายใจแล้วเอาที่ไหว แบบทับกันก็ไม่ได้แบบมันก็จะจริงๆมันไม่ใช่แค่ที่นี่สองอันนี้มันก็มีที่อื่นที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าติดต่อมากิฟก็ เอาเท่าที่ไหวเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็น่าจะมีเห็นอีกค่ะ
แต่เป็นของที่อื่นใช่ไหมคะ
และในส่วนของงานเพลงจะมีให้เห็น
งานเพลงเหรอคะจริงๆคือก็ไม่ได้ มีเป็นเรื่องเป็นราวคือกิฟจะมีไป featuring สนุกสนุกกับเพื่อนนะคะก็แบบเหมือนทำเป็นเพลงอินดี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อเพลงถามอะค่ะก็แบบเพื่อนชื่อนิกแล้วก็แบบเอ้ยชวนไป featuring แล้วก็มีป๊อก
อ๋อ
บอกจิตแหละที่ว่า
<laughs> แย่ป๊อกชิลาธิวัฒน์นั่นแหละแล้วก็แบบมา featuring กันอะไรเงี้ยก็หนุกหนุกเป็นโปรเจกต์หนุกหนุกอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้เป็น commercial อะไรมาก
อืม
อืม
เรื่องงานไปแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้เราเข้าศรีพันวาเป็นว่าเล่นเลยคนก็เลยจับตามองเรื่องความสัมพันธ์
อะ <laughs> อะไรนะ
เข้าศรีพันวาเป็นว่าเล่นแบบว่าไปบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไปทีเดียวเอง
อืม
<laughs> ไปทีเดียวเองในรอบแบบนานมาก
อืม
เพิ่งไปมาล่าสุดประมาณเดือนที่แล้วมั้ง
อืมแต่ตามข่าวเขียนมาว่าเราสนิทกุ๊กกิ๊กกับเจ้าของเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้
ไม่ก็คือรู้จักกันเป็นรุ่นพี่อะค่ะ
เอองงไหมครับกับข่าวนี้กับ
ใน ฐานะอะไรเอ่ยเป็นพี่ที่รู้จัก
เป็นรุ่นพี่ในวง
ใช่ก็เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันคือถ้าสังเกตดีๆอย่างที่ศรีพันวาเนี่ยนักแสดง จะไปเยอะมากแล้วก็จะมีหลายๆคนที่สนิทกับพี่เขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือกิฟจริงๆคือกิฟก็ไม่ได้ไปมาสักพักนะเพราะช่วงหลังกิฟจะไปสมุยบ่อยแต่ว่าก็มีล่าสุดไปมาเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเหมือนตามข่าวแบบว่าเราเป็น VIP พิเศษสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแลเป็นพิเศษเลย
กิฟว่าพี่เขาดูแลทุกคนดีอยู่แล้วนะแล้วกิฟก็ไปแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือก็แบบเป็นพี่ที่สนิทกัน
อืมเราได้งงกับความสัมพันธ์แบบว่ามีข่าวนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงไหม
กิฟอะงงว่ามีข่าวเกิดขึ้นมาได้ไง
แล้วสำหรับตัวเราแบบว่าสนิทสนมกับเขาขนาดไหนอะครับกับพี่ปาวาน
ก็เป็นรุ่นพี่อะค่ะก็สนิทในระดับหนึ่ง
ด้วยความที่พี่เขาแบบเพิ่งจะโสดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบคนก็เลยจับเรามา
แต่จริงๆกิฟรู้จักกับพี่เขานานมากแล้วนะคะ
อืม
เขาไม่ชวนไปเที่ยวอีกไหมคะพี่กิฟให้กลับมาศรีพันวาอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวอีกไหม <laughs> ก็พี่เขาก็แบบชิลอยู่แล้วเขาบอกว่าจะมาพักเมื่อไหร่ก็มาอย่างล่าสุดใบเตยก็เพิ่งไป เออ
อืม
จริงๆเขาได้มีท่าทีจีบอะไรบ้างไหมคะพี่กิฟ
ทำไมไม่เป็นข่าวทำไมถึงกิฟเป็น ไม่นะคะก็เฉยๆอะค่ะพี่เขาเป็นคน nice มากแล้วเขาก็จะดูแลเหมือนกับแขกทุกคนที่ไปแบบดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยไปสังเกตดีๆกิฟว่าเขาดูแลหลายๆคนไม่ได้แบบดูแลกิฟเป็นเขาดูแลกิฟดีแต่ว่าก็ดูแลหลายๆคนดีเหมือนกัน
กลัวคนจะโยงอะไรอย่างงี้ไหมกับครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะครอบครัวเขาก็มีปัญ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับกิฟแน่ๆไม่เกี่ยวแน่ๆอย่าโยงอย่าโยงไม่เอาน่ากลัว
อืมแต่เรากลัวกลัวไหมอ่ะเพราะว่าเรา
ฮะ กิฟอะไม่ได้คิดเลยแต่กิฟแบบเดินลงมาแล้วแบบมีอะไรกันเพราะว่าแบบมากันเยอะมากเลยไม่มีค่ะ
จะมีโทรไปแบบว่าพูดคุยกับพี่ประมาณไหมครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นข่าว
อ๋อพูดคุยก็คงบอกว่าพี่เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่คงไม่มีอะไรซีเรียสอะค่ะจริงๆเพราะว่าแบบรู้จักกันอยู่แล้ว
พี่กิฟมีใครคุยคุยอยู่แล้วไหมหรืออะไร
กิฟมีใครคุยอยู่แล้วไหมอะคะ
ต้องมี
คิด
คิดนาน
จริงแล้วมี
คิดหลายคนหรือเปล่า
ก็มีผ่านผ่าน
เออ
ผ่านแบบ ผ่านอะแล้วผ่านไปเลย
แล้วไม่มีจริงจังจริง
<laughs> ไม่มีจริงจังเลยไม่มีจริงจังเลยแบบมีแบบว่าคนคือจะบอกว่ากิฟโสดนานมากแล้วคือทางเนี้ยกิฟก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆแบบเหมือนเพื่อนอะจะอยากให้กิฟมีแฟนมากก็จะแบบพยายามแบบเอ้ยคนนั้นคนนี้ชงชงนั่นชงนี่แต่มันก็จะไม่ work เพราะว่ากิฟแบบเยอะ
อื
เป็นเพราะว่าเขาผ่านเราหรือว่าเราเลือกเองเป็นคนแบบเลือกเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เปล่าเขาก็เลยผ่านไป
กิ๊บบอกว่ากิ๊บเป็นคนเยอะไม่ง่ายคือกิ๊บจะคือคนที่จะอยู่กับกิ๊บจริงๆอ่ะไม่ง่ายแน่ๆเยอะอ่ะ
มันเป็นเพราะหมอดูแซวปะคะว่าแบบลุคเรานี่เป็นเหมือนดูแรงๆก็เลยหาคู่ยาก
ก็คือกิ๊บว่ากิ๊บก็เป็นคนหาคู่ยากแน่ๆอยู่แล้วด้วยนิสัยไม่ต้องด้วยลุคด้วยนิสัยด้วยอะไรคือกิ๊บก็จะดูแบบว่าคือกิ๊บเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมากคือคนที่จะมาอยู่ด้วยกันได้จริงๆมันแบบต้องแบบ ไม่ง่ายอ่ะ
แต่ไม่มีก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ซีเรียส <laughs> ล้อเล่นก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าท้ายสุดมันไม่มีก็ไม่มีคือกิ๊บก็คงไม่ใช่คนคนหนึ่งที่จะไปหาใครมาก็ได้เพื่อจะต้องมาลงหลักปักฐานหรือแต่งงานเพราะว่าใกล้แล้วเพราะเริ่มโตเริ่มอะไรเงี้ยกิ๊บไม่ใช่คนคิดอย่างนั้นถ้าไม่มีคือไม่มีถ้ามีคือมีแต่ซึ่งมีก็ดีกว่าไม่มีแต่ถ้าไม่มีจริงก็ไม่ตายอันนี้คือแบบว่ามันแบบวางไว้ชัดเจนว่าถ้าไม่มีก็อยู่ได้อยู่ดีถ้ามีก็ดีอะไรเงี้ย
พี่กิฟค่ะมีเรื่องพี่อายด้วยแฟนพี่ขวัญ
เอาอีก
อ่า
<laughs> อ้ายก็แค่ไปวันเกิดอ้ายค่ะก็ไปอ้ายก็เป็นเพื่อนกันเห็นบ้าไม่งั้นกิ๊บจะมีผู้ชายอะไรเยอะขนาดนี้ <laughs> กิ๊บก็แบบกับอ้ายเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วสนิทก็สนิทกันในระดับหนึ่งนะคะ
แล้วรู้ไหมครับว่าเขาเพิ่งแบบว่าเลิกกับขวัญแล้วก็ไปโสดมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะคืออ้ายก็จะทำงานเยอะกิ๊บก็จะได้เจอเขา ไม่ได้บ่อยมากก็จะเจอบ้างอย่างล่าสุดเจอที่ไปวันเกิดใช่ป่ะคะก็จะเจอก็แบบบางทีได้มีโอกาสคุยก็จะถามบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบเป็นไงบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ไม่มีอะไรมาอะไรเงี้ย
ตัวเขามีเล่าเรื่องความรักอะไรให้ฟังไหมคะ
ไอ้เล่าเลยอ่ะไม่ได้เล่าแต่ก็ ไม่ถึงกับปรึกษาแล้วค่ะไม่อะค่ะก็จะแค่แบบว่า สดละอะไรเงี้ย <laughs> อะไรแค่เนี้ยมากกว่าแต่ก็ไม่ได้มาเล่าดีเทลคือกิ๊บก็ไม่ได้อยากจะถามอะไรมากด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนพี่กิฟบอกว่าชวนมาโสดเหมือนกันหลายคนเลยจับจ้องเป็นพิเศษ
กิ๊บก็โสดไงคือกิ๊บอะโสดจัดคือโสดนานไปแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ว่าอยู่ใกล้ใครก็จะดูแบบหรือจะเป็นคนนี้อะไรเงี้ยแต่ไม่อะค่ะเพราะว่าจริงๆก็ คือกิ๊บเป็นคนที่โสดแล้วคือเวลาเพื่อนอะถ้าแบบมีอะไรจะแบบโทรมาคุยหรือชวนไปไหนมาไหนอะกิ๊บไปหมดเลยนะคือกิ๊บแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องเพื่อนแบบผู้หญิงผู้ชายหรือต้องระวังตัวหรือต้องอะไรหรือเพราะว่ากิ๊บแบบชิลอะคือใช้ชีวิตแบบเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยแบบไม่อยากมาดูแบบเหมือนแปลกๆมีพิรุธอะไรเงี้ย
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นมือที่สามทั้งของประวานแล้วก็อ้ายหรืออะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นมือที่สามเลยเหรอแรง <laughs> ไม่เป็นคือกิ๊บอะมีแบบคติการใช้ชีวิตชัดเจนมากว่ากิ๊บไม่มีทางทำอะไรที่มันแบบผิดอยู่แล้วถ้าอะไรที่มันผิดอะก็คือแบบ ไม่ทำเพราะว่าเป็นคนดีค่ะ
ตัวพี่อ้ายมีจีบพี่กิฟไหม
<laughs> จีบเหรอไม่จีบหรอก คือเรารู้จักกันนะจริงๆแล้ว ทางพี่วานแล้วก็อ้ายเนี่ยคือรู้จักกันนานแล้วในระดับหนึ่งนะทำไมถึงเพิ่งมาเป็นข่าววันนี้คะ
แล้วพี่ปาวานล่ะครับจีบไหมไม่จีบ
<laughs> ไม่จีบ ไม่จีบ
ก็คือไม่มีใครจีบเลยตอนนี้โสดเนาะ
ก็มีคนอื่นจีบบ้างได้ไหมล่ะ
แต่ยังไม่ฟันธง
อะไรนะ
คนที่เป็นข่าวด้วยไม่มีจีบแน่นอน
พอเป็นบางทีคือบางทีไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นใครอะไรอย่างงี้ป่ะมันก็มีบ้างผ่านๆแต่ว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแบบไม่ได้มีเอาจริง ๆ ตอนเนี้ยไม่ได้คุยกับใครแบบ คุย คุยแบบคุยเพื่อจะนำไปสู่ relationship อย่างเงี้ยไม่มี มีแค่แบบผ่าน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 แล้วกิฟก็รู้สึกว่าเอาเหอะ ชิน
ก็มีแต่เป็นเพื่อนๆกัน
ก็เป็นเพื่อนๆกัน
กิฟโสดยืนยัน
โสดมากค่ะ จีบได้นะคะ ประกาศไปหลายทีแล้วไม่เห็นมี <laughs> ไม่เห็นได้เรื่องเลยนะคะ
พรุ่งนี้ได้แน่ๆแค่นี้โอเค
ค่ะ